ไขมันในเลือดสูง ทำอย่างไรดี ไขมันในร่างกาย นอกจากจะสะสมใต้ผิวหนังแล้ว ยังมีไขมันที่อยู่ในกระแสเลือดด้วย หากมีไขมันในเลือดมากกว่าปกติ ร่างกายจะอยู่ในภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นภัยเงียบต่อสุขภาพ เนื่องจากไม่มีอาการเตือน แต่เราจะสามารถทราบจากการเจาะเลือดตรวจไขมัน คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจขาดเลือด เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากสมองขาดเลือด ระบบประสาททำงานผิดปกติ และเป็นมะเร็งเต้านม ปัจจัยที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะนี้ เช่น การทานอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลมากเกิน รวมถึงการทานอาหารเกินกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน และการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ เราสามารถลดความเสี่ยงต่อการเป็นภาวะไขมันในเลือดสูง ได้ด้วยการปรับพฤติกรรมต่างๆ เช่น การควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ ทานอาหารที่มีประโยชน์หรือออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงภาวะเครียด และการทานอาหารที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอล เช่น กระเทียม พริกไทยดำ หรือการทานน้ำมันปลาที่สามารถลดได้ทั้งคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ไขมันที่เป็นต้นเหตุของภาวะนี้ โดยน้ำมันปลา มีกรดไขมันโอเมก้า สาม เป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งแบ่งออกเป็น ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่มีความสามารถในการลดระดับไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และเพิ่มระดับ hdl หรือคอเลสเตอรอลชนิดดี ซึ่ง hdl มีหน้าที่ขนส่งคอเลสเตอรอลและกรดไขมันจากส่วนต่างๆของร่างกายไปทำลายที่ตับ จึงช่วยป้องกันการสะสมของไขมันในหลอดเลือดแดงได้ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Morikami Laboratories และ Inuvic และขอขอบคุณข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลศิครินทร์ โรงพยาบาลวิภาราม และพบแพทย์ ขอบคุณค่ะ